เอาละวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft พร้อมกับ addon Apocalypse Zombie หรือว่า Zombie Apocalypse นั่นเอง คือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คืออธิบายยังไงดีวะ เอิมเมืองโลกสลายที่เต็มไปด้วยซอมบี้ประมาณและนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ใน addon นี้อยู่ไหนมาโอเคนี่ไงผมเจอแล้ว ผมจะสังเกตได้ว่ามันมีของเยอะเลย มันมีรถด้วยนะให้คุณขับ แต่รถนี้มันก็ขับยากเหมือนกัน ผมไม่รู้วิธี เอาเป็นว่าคุณอยากรู้ก็ จริงๆมันจะมีสมุดสอนอยู่คุณก็แค่เปิดสมุดนี้แล้วก็อ่านดูก็แล้วกัน มีกระเป๋าด้วยนะ และเมื่อคุณนั้นจะทำการใช้กระเป๋าเพียงแค่กดวางกระเป๋าตรงหน้านี้เดี๋ยวแป๊บนึงวางไม่ได้วะหรือว่าโอเคผมวางแล้วมันอาจจะแรงๆนิดหน่อยก็ขออภัยด้วย และเมื่อวิธีเปิดคุณแค่กดคลิกเลิกกดทำการเก็บของไป และเมื่อคุณจะเก็บกระเป๋าขึ้นมาเพียงแค่กดเดี๋ยวทำยังไงโอเคกดตีเฉยคุณก็เก็บกระเป๋าขึ้นตัวได้แล้ว โดย addon นี้จะมีรูปติดผนังหมายถึงว่ารูปเรียกว่าโปสเตอร์หนังมากกว่า และเรื่องที่สองนี้คุณก็น่าจะรู้ว่าคือเรื่องอะไร The Walking Dead นั่นเอง แต่เรื่องที่สามนี้ช่างมันก็แล้วกัน ต่อไปของพวกนี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่คุณนั้นจะเจอตามตึกร้างและคุณสามารถกดคลิกแล้วก็มันจะมีของเด้งออกมาให้กับคุณ อย่างเช่นตู้ตรงนี้คุณกดคลิกก็จะมีกล่องก็มี คือของพวกนี้มันสามารถเปิดได้นั่นแหละ มันจะมีของแล้วก็สุ่มอยู่ในนั้น จะมีกุญแจมาด้วยนะ ตามนี้ ส่วนนี้ก็คือเกะและกระเป๋าก็มี ส่วนกระเป๋าเก็บไม่ได้นะ นี่คืออะไรนี่สามารถดื่มได้ และสุดท้ายนี้ยังมีเหล่าผู้รอดชีวิตอีกมากมายคุณนั้นไปหาเทรดของกับพวกเขาได้ โดย skin ของพวกเขานั้นจะมี ประมาณเท่าไหร่วะมันก็มีหลายคนอยู่นะคุณดูประมาณนี้ โอเค ส่วนซอมบี้ล่ะเหรออืมก็ คุณก็ไปหาดูเองก็แล้วกันนะโทษทีก็แล้วกันเออไม่ใช่ขอโทษทุกท่านเลยส่วนซอมบี้คุณก็อืมเสกออกมาให้ดูสักนิดหน่อยก็ได้ จะมีซอมบี้อ้วน และตีผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตก็ทำการสวนกับมันมีประมาณนี้แหละครับซอมบี้